ใครหารถครอบครัวปีใหม่ไมล์น้อยต้องคันนี้นะคะ กับ Isuzu Mu X หนึ่งจุดเก้า ตัว Active นะคะโฉมปี สองพันยี่สิบสองจุดยี่สิบสาม สีขาวมุกคันนี้เลยนะคะ มาพร้อมกับไฟหน้านะคะ โปรเจคเตอร์นะคะ ดีไซน์กระจังด้านหน้าเฉพาะรุ่น ไฟตัดหมอกคู่หน้ามีมาให้เรียบร้อยนะคะ ลูกค้าสำหรับคันนี้นะคะ ได้เป็นล้อแม็กขอบ สิบแปด มากับตัวรถนะคะ ในส่วนของกระจกนะคะ ได้เป็นสีดำนะคะ ตัดกับตัวรถสวยงามมากๆ ใครสนใจนะคะ คันนี้บอกเลยว่าผ่อนถูกมากๆนะคะ ในส่วนของโฉมท้าย ไฟท้ายนะคะแบบ แอล อี ดี นะคะ ไฟตัดหมอกสปอตไลท์มีมาให้ กล้องถอยหลังมีมาให้ครบเลยสำหรับคันนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของภายในกันบ้างนะคะ ในส่วนของภายในนะคะ ได้เป็นเบาะหนังสีดำล้วนนะคะลูกค้าในส่วนของพวงมาลัย multifunction นะคะ หน้าจอกล้องถอยหลังมีมาให้ครบนะคะ เบรกมือไฟฟ้า auto brake hold มีมาให้เรียบร้อยเลยนะคะแอร์แบ็กมีมาให้ สอง จุดด้วยกันสำหรับคู่หน้า ใครหารถคันนี้นะคะ ไว้ใช้งานนะคะ ราคาที่ แปดแสนสามหมื่นเก้าพัน บาท ผ่อนเริ่มต้น หนึ่งหมื่นสามพัน สนใจทิ้งรายละเอียด inbox ทักแชทมาได้เลยค่ะ
เพชรยนต์เปิดสาขาใหม่ที่สุวินทวงศ์รับเซลล์ขายรถมือสองไม่จำกัดจำนวน ค่าคอมจัดหนักรายได้โคตรดีไม่เชื่อไปดู พี่เม้งอายุเท่าไหร่คะ
อ่าสามสิบเจ็ดย่างสามสิบแปดแล้ว
พี่เม้งรายได้ต่อเดือนเท่าไหร่คะ
ก็หลักหมื่นปลายๆมีแน่นอนถึงหลักแสนนะครับ
พี่แอนอายุเท่าไหร่คะ
เอาจริง ๆ หรือว่าเอาเล่นๆสามสิบแปดค่ะ
เอาจริงค่ะ โอ้โหพี่แอนรายได้ต่อเดือนเท่าไหร่คะเป็นเซลล์ที่นี่
ก็แสน up อะค่ะ แสน up อะค่ะ
พี่เก๋อายุเท่าไหร่คะ
สี่สิบเอ็ด ค่ะ
รายได้ต่อเดือนเท่าไหร่คะ
รายได้ต่อเดือนอยู่ที่ประมาณเดือนเดือนเมื่อกี้พี่ได้ประมาณหกหมื่น หกหมื่น
พี่เล็กอายุเท่าไหร่คะ
อายุก็ สามสิบสี่ ค่ะ
เป็นเซลล์ที่นี่รายได้เท่าไหร่คะ
เป็นเซลล์ที่นี่รายได้ก็ตั้งแต่ถ้าสำหรับตัวพี่นะ เพราะว่ามันทำมากได้มากเนาะรายได้ของพี่ก็ตั้งแต่ หกหมื่น ไปจนถึงประมาณสักแสนสองขึ้นอยู่กับว่าจะได้กี่คันของเดือนนั้น
พี่วีอายุเท่าไหร่คะ
อ่าตอนนี้ สี่สิบห้า ปีครับผม
สี่สิบห้า ปี พี่วีเป็นเซลล์ที่นี่รายได้เท่าไหร่คะต่อเดือน
อ่าจริงๆต้องบอกว่ารายได้นะครับอยู่ที่ประมาณเฉลี่ยนะ
ค่ะ
เกือบ หนึ่งแสน บาททุกเดือน
รายได้ที่ว่าดีแล้วมาดูสวัสดิการกันบ้างว่ามีอะไรบ้าง หยุด สอง วันต่อสัปดาห์เลือกวันหยุดได้ มีประกันกลุ่มให้ตรวจสุขภาพทุกปี เงินช่วยเหลือในโอกาสต่างๆ เยี่ยมไข้เจ็บป่วย ส่งเคราะห์บุตร หรืองานขาวดำ สิทธิการลา ลากิจ ลาป่วย ลาพักร้อน ลาบวช ลาคลอดจัดให้ครบ ปาร์ตี้ทุกเดือน ท่องเที่ยวทุกปี ทั้งในและต่างประเทศ สนใจติดต่อมาทางช่องทางที่ขึ้นไว้ให้ได้เลย